ให้เงินสำหรับช่วยเขา ถ้าเราเห็นว่าปีไหนน้ำไม่ท่วมอะไรก็ส่งเสริมให้เขาทำกินได้โดยที่ใช้น้ำจากคลองนี่ตะกี้เขาบอกคันคลองคลองไม่มีคัน คลองนี่ไม่มีคัน มีแต่ขอบ เพราะว่าน้ำนี่เวลาขึ้นมา จะได้ท่วมเข้ามาในที่ที่เป็นที่แก้มลิงนี้ได้มิฉะนั้นถ้าทำคลอง มีคัน น้ำก็อยู่แค่นั้น จะป้องกันน้ำท่วมไม่ได้ อันนี้น้ำเข้ามาน้ำท่วมในที่ที่ ชาวบ้านเขาเพาะปลูกได้แต่เขาบ่นไม่ได้ว่าน้ำท่วม เพราะว่าเราบอกแล้วว่าถ้าน้ำมามากต้องท่วม อันนี้เป็นความคิดซึ่งไม่เคยมีในเมืองไทย แต่นี่ เคยไปดูที่ นิวออร์ลีนก็เป็นแบบนั้นเป็นที่กว้างขวางมาขึ้นมา
ก็
ไอ้คลองที่ลงมาจากคลองจาก
จากแม่น้ำมิสซิสซิปีก็ไม่มี
น้ำ Red River
คุยกับ
น้ำ Red River ที่มิสซิสซิปปีข้ามไป Red River แล้ว ลงมานั่นเป็นที่กว้างขวางมาก
แล้วก็เจาะคัน
ลงมา
ทำฝายยักษ์อย่างที่รับสั่ง แล้วก็ผ่า
ไอ้ตรงฝายยักษ์นั่นลงพอร์ตเซน ลงจาก มิสซิสซิปปีแต่อันที่ลงมาจาก Red River นั่นนะ เหนือขึ้นไป อีกมากหลายสิบกิโลเมตร ไอ้ฝายยักษ์นั่นนะประมาณ20กว่ากิโลเมตรจากเมือง แต่ฝายยักษ์ ไม่พอเขาก็ไปเอาที่ ประมาณเกือบ100 กิโลเมตรเหนือขึ้นไปลงมันเป็น ที่สำหรับน้ำท่วม เขาเรียก flood bay ขอย้ำ ว่าเป็นการ ทั้งเศรษฐกิจหรือความประพฤติ ที่ทำอะไรเพื่อ ให้เกิดผล โดยมีเหตุและผล คือเกิดผลมันมาจากเหตุ ถ้าทำเหตุที่ดี ถ้าคิดให้ดี ไอ้ผลที่ออกมา คือสิ่งที่ติดตามเหตุ การกระทำ ก็จะเป็นการกระทำที่ดีและผลของการกระทำนะก็จะเป็นการกระทำที่ดี ดีแปลว่ามี ประสิทธิผล ดีแปลว่ามีประโยชน์ ดีแปลว่าทำให้มีความสุข คนที่เป็นจะว่ารัฐบาล หรือข้าราชการ หรือ เจ้าหน้าที่รัฐวิสาหกิจหรือใครก็ตาม ก็เป็นประชาชนทั้งนั้น มีหน้าที่ ที่จะประหยัดเงินของ ประเทศชาติ ของประชาชน เพื่อที่จะให้ บ้านเมืองมีความปลอดภัย มีความสุข ใน ขอบเขต ของความร่ำรวยของประเทศ ก็ร่วมกันทั้งหมด ถ้าทำอย่างนี้ได้ ก็เชื่อว่าประเทศคือประเทศไทย จะอยู่ได้ไม่ใช่ว่ารัฐบาลนี้อยู่ได้ รัฐบาลนี้จะเปลี่ยน หรือจะเข้ามาใหม่หรืออะไรไม่ใช่ประเด็นแต่ว่าประเทศจะอยู่ได้ เพราะว่า ปฏิบัติอะไรมีประสิทธิภาพ น้ำไม่ท่วม และ ประหยัด ทั้งหมดนี้พูดอย่างนี้ก็คือ เศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง